สวัสดีครับพี่น้องครับ
หักกันใหม่ใช่ พวกมัน
มื้อนี้ครับมาแก้มือนะครับน้องเมื่อวาน ตกนะครับ เพราะว่าเข้ามันอาจตั้งโพด
ลอย
เขาลอยบ่ <laughs> โอ้บอกผิดครับผม เขาลอยโพดนะครับเนาะ
ไปนะครับ
บ่ เข้ามันสูบซ่า
เขามันลอยแล้วมันสูบซ่าโอ้ โอ้ คอมเมนต์นะครับ เป็นรอบแก่ตัวเนาะพี่น้องเอารอบแก่ตัว เพราะว่ามันตกนะครับ
เอา
อันนี้มาแก้มือใหม่นะครับเนาะ
ไปคนปล่อยบัด
ลบดีๆครับ
ปล่อยสองคนนะเสือกหัว
เสือกเหมือนเดิมครับ4 มิลครับ
บ่ปล่อยแหล่จังเรียนไปซอยกัน
โยนหางเลย
เจ้าไปผู้เดียวผู้นึงโยนหางเลย จึ๊ดเลยสนุกสร้างแม่มันนะว่าตะวาวขืนมาดังสร้างมันขาดหู ขาดไปอยู่ดังอยู่
นี่ครับผม
ดึกหางขึ้นได้ปะ
ขึ้นนะครับเมื่อวานขึ้นอยู่
หน้าปล่อย กับมาอยาก ปล่อยแล้วเรียนไม่ช่วยกันเองอย่าลืมเอาใหม่ไปนำเด้อ
โอ้ว้าวครับ6 เมตร
ได้ใหม่
พี่น้องเอ้ยใหญ่ครับ เป็นจูบลมแห้งกว่า สร้างหน้าครับแล้วโอ้ยเอาเกือบบอยู่นะครับ ทะเลไปเลย
ว่านยังหลาบเนาะ ตกหนามขาลง
มันจะเหยียบ
เริ่มตั้งแล้วครับ
ทำไมตัวมันดูทาง
ต้องคำเสิร์ช
โอ้ยตรงกลางเลย ตรงกลางเลยแล้วครับ
ผมถ่ายมันลงครับ
ผมเนี่ย ไอ้ลืมมาซีมันยางบ่อยมันอ่ะ
ไป
ไปครับแป๊บนึงนะครับ
ก่อนบ่
ครับพี่น้องครับตั้งเรียบร้อยครับผมจังว่านี่
ลงมาเลยนี่
นี่ครับ
ถ้าผีแล้วบักแง่งว่ามันสิหักเลย
เบิ่งนะครับเด้อ โอ้ถ่ายตอนขึ้นบ่ทันครับพี่น้องภาษีเรียนไปไทยนั่นเพิ่น
อีอยู่ข้างหลัง เมียเราตัด เราตัด
ค่อยๆถอย เอามึงค่อยๆปล่อยกันเดี๋ยวมั้งน่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลยมึงอ่ะ ค่อยๆปล่อยอย่าปล่อยเร็ว ยังไม่เอาเกือบมาเนี่ย เอาสองคู่เลย มาทั้งสองเลย บ่ทันมียังไง ค่อยปล่อยค่อยปล่อย เอาผู้พักลงแนวนั่นวะ
นี่เนาะพี่น้อง เข้าปีน
เขายังลอยบ่พ่อว่าเขายังตั้งอยู่เขายังลอยอยู่ เออ
รูปหมูหมีบ่
อุ้ย
โอ้
ตั้งอีกก่อนบ่เอาลงไปข้างล่างเล่นไกลกัน
<laughs>
เอาเข้าลงอีกวะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันยังลอยอยู่ เอาลงอีกจักหน่อย ลงพี่อีก เอาลงอีกจักหน่อยนะ
เรียบร้อยครับถ้ารอบสองครับพี่น้อง
บานเขาไปแล่นไกลๆพุ่นบ่นี่ แล่นแต่ผุนมาเลยนะ แล่นขึ้นมาทางนั้นเลยไปปล่อยอยู่พุ่น ต้องมาสนเสื้อขามน้องนะสัน ฮะ มาสนเสื้อขามน้อง เออ เอาขามน้องไปเลยนะกูจะยืนอยู่หมองคู่นะมึงยางลงไปมึงจะแล่นอยู่ บ่ฮักล้อมัน มันบ่ถึงร่มน้ำมึงหัน สอนพี่สอนพี่
ในเอาอย่างอาจจะเป็นรอบสองเนาะ
นี่ล่ะทำอยู่ให้หน้าก็เนี่ยดีเนี่ยนี่ล่ะ ปั๊บไหม
ดีอยู่ ปรับเข้าไปนะครับน้องพี่น้องว่าต้องเจียวขึ้นไหมครับ
เอาไม่ครับ
เดี๋ยวปรับเข้าแล้วครับ
เอาให้มันห่างจาก
ไทยไม่เลย
จุดศูนย์กลางประมาณนี้
นี่ครับสร้างมันกำลังปรับเข้านะครับ
ต้องมาหลายเรือหาเส้นมาพอดีแล้วมั้งนี่ศูนย์กลางได้แล้วล่ะ
เออพอดี
เอามัดได้
บ่เห็นสางเกี่ยวไว้
ตายไปใส่ละแซม
ค่ะ
กูบอกให้มึงถือไว้ก็ไปใส่
นี่
ถือไว้เรื่อยๆ
<laughs>
ครับ
เอาออกแน่นี่เขาหูอยู่ดอกว่ากระเป๋าไว้นี่
บ่ฮู้มันบ่ได้มันเอาออกบ่ได้
คือคืนนะครับ
มีดบ่ได้มีเลยแต่ซอยเนื้อโลก
ถือไว้ถือไว้
ไปปาดตรงใน
โอ้โห
ยามมันซักมันซื้อหนูดังแบบนี้
หน่อย
แปะ
โอ้วางไงครับ
ปลูกแม่งไปเถอะ
เห็นไหมครับ เที่ยวไปตั้งไม้ครับพี่น้อง
ไปหาคอยเสร็จแล้ว ก็สนุกนั่งขายอยู่ดึงเสียงมา
ลงมาทำกัน เออดึงดึงให้ขาด
ไผสิแล่นอยู่ยืนอยู่นี่แหละ ไผสิแล่นยืนอยู่นี่
แซนไปตั้งซอยเขาได้แสน โอเค เดี๋ยวจะมาถ่ายมุมคนเลนมึงนะครับเดินจะเป็นยังไงครับ
ดึงเข้าไป
ว่าตอนตั้งนี่มันโอ้ย ตอนขึ้นท้ายขึ้นบ่ทัน เพราะมันมากระทันหันนะครับ เลยกดบ่ทัน
ตะแบกว่าวแห้ง ใหญ่หลาย
<laughs> ไม่ละเนาะ พี่น้องเริ่ม ต้องการเอาต้องคามเอาเสือคามมาพุ่มไม้ตัวนี้ครับเนาะแล้วก็สิมาดึงอยู่นี่ มันก็สิไปตั้งว่าวทั้งหลังพุ่นครับ ปูนทั้งหลังพุ่น นี่ก็ได้จัดส่งอยู่จัดส่งเสือกอยู่ว่า สิแล่นทางใดสิขึ้น จังสิขึ้นมาบิดนะครับ
เดี๋ยวเชือก พันขาขึ้น
กลัวมันหนักเสือกนะกลัวมันใหญ่
บุนะ เสือก ตอนนี้บุนะ
นี่ครับกำลัง ดึงกำลังยังกันอยู่ครับ
มาเขาจะมัดตัวไป
จะพาไปเบิ่งฟังพุ่นเนาะครับพี่น้อง
หน้าวัดเข้ากันนะ ให้มันชูมันจับเลยไหมเนี่ย
มีแตนล่ามมาแล้วพี่น้อง
เอ้ย แดนจับเลยกันนี่
ดีเด้อ ครับขามจากหมองนี้ครับไรซีแลนอยู่นี้ ดึงขามหนีไปเลย
ต้องมาแต่ทุกขนาดนี้ด้วย
ครับผม เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวผมบอกเลย นี่ครับ คนกำลังสีปิดทางเปล่านะครับเนาะ นี่ครับตั้งขึ้นเลย เอานะครับเดี๋ยวสิไปถ่ายตอนแรกนะครับ นะครับคนดึงเริ่มดึงแล้วครับ ครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะ โอ้ย ถึงสวยกันเนาะยะ
อยู่ ยังก็ไปทางเดียว
หน้าขังนี่
บ่พับบ่พับ ว่าเขาเอียงวะ
เอาเอียง
น่ะมาตูดลงอยู่ มาหันหม้อตูดลงทีเลย มาครับเออมันใช้ว่าไร ไปไกลบ่ได้เด้จ้า เอานะเอาซ้ำหน่อยก่อนนะ
เอาหน่อยๆเด้อ
นะเอาซ้ำหน่อยก่อน
อู้ยสั่นครับ
เอาเด้อถอยเลยเล็กน้อยไหมถือหัวเอาบ่
ครับสิไปนะครับ
เอาบ่เดี๋ยวมันถอยอยู่มันถอยอยู่มันถอยก่อน
เห็นตึงก่อน
เฮ้ยเสือกตึงก่อน ยังตั้งไว้กูว่านี่นะ มามันยังหาเส้นทีเลยเข้าเลยดิ มามันเบาหาง หางบ่ดึงมันลงนะ ซักอีกเด้นี่
มันเงียบ
ปล่อย
ย่านอยู่
ปล่อยเลย เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไม่บ่ดีดีดี
แล่นแล่นนั่น
โอ้ยครับพี่น้อง
มันก็เป็นแนวนี้วะ
เข้ามันตั้งหัวเหรอ
มันเป็นแนว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ซักลง โอ้ย